สวัสดีค่ะ Angel Chat แปดหลอดก็กลับมาใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องโควิดกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราก็มีการฉีดวัคซีนโควิดกันไปเยอะพอสมควร แล้วก็มีคนที่เสียชีวิตหลังจากฉีดวัคซีนไป หลายคนเหมือนกันนะคะ จน มีเพื่อน <laughs> ก็มาปรึกษาเหมือนกันว่าจะยกเลิกฉีดวัคซีนดีไหมเนี่ย ก็เลยคิดว่าอ่ะกลับมา คุยเรื่องวัคซีนโควิดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เพราะตอนนี้ก็มีข้อมูลอัปเดตอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับวัคซีนโควิดด้วยนะคะ ก็ มาเริ่มที่ ตัวที่เมืองไทยฉีดกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ astra zeneca ซึ่งเป็น วัคซีนหลักที่เมืองไทยจะใช้นะคะ หลังจากฉีดเข็มแรกปุ๊บเนี่ย ก็จะมีประประสิทธิภาพในการสร้างภูมิได้สูงทันทีนะคะ ก็เป็นข้อดีของ astra zeneca นะคะ ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยผลอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดสิบ กว่านะคะ เอ่อ เหมาะกับคนที่สูงอายุ มากกว่าเด็กๆ คือ คือ คือฉีดได้ทั้งหมดนั่นแหละ คือช่วงแรกเนี่ยก็จะมีข้อมูลมาว่า เฮ้ย หกสิบ ขึ้นไป หรือบาง บางประเทศก็จะ ห้าสิบห้า ขึ้นไป วัคซีนโควิดเนี่ย เขาก็พัฒนากันไป แล้วก็จะมีชุดข้อมูลออกมาเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย อ่า เขาก็จะมีการทดลองอ่ะกับกลุ่มนี้ เอ้ย มันโอเค ไม่โอเค ก็จะค่อยๆมีข้อมูลออกมานะคะ ดังนั้น ช่วงแรก แอสตราเนี่ย ก็จะให้ฉีดกับผู้สูงอายุแบบ ห้าสิบห้าหกสิบ ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่านั้นก็เออเอาไว้ก่อนเนี่ย บ้านเราก็เหมือนกันนะ แต่ตอนหลังเขาก็มีการไป ทดลองทดสอบเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มา อ่ะ โอเค คืออายุต่ำกว่านั้นก็ได้ มีโรคอะไรเงี้ย ก็ใช้ฉีด แอสตราได้นะคะ แต่ก็พบว่า แอสตรากับผู้สูงอายุเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยมี side effect เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าฉีดกับคนที่อายุน้อยเนี่ย เราก็จะพบว่า เออ จะ เหมือนมีอาการข้างเคียงอะ ค่อนข้างชัดเจน อย่างเพื่อนอะที่ฉีดแอสตราก็ เออป่วยไปหลายวันเหมือนกัน มีคนที่ฉีดแอสตราแล้วก็ มี side effect เนี่ย คือแบบ ยี่สิบสามสิบ หมายถึงอายุนะคะ เนี่ยก็จะค่อนข้างมี side effect โดยเฉพาะเรื่องของแบบมีไข้สูงหลายวันอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็อาการอื่นๆ แขนข้างหนึ่งอ่อนแรง เอ่อ ข้อกังวลของ แอสตรา อย่างหนึ่งเนี่ย ที่ ที่มีข้อมูลออกมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะ ก็คือเรื่องของการมีผลต่อภาวะ เกล็ดเลือด ผิดปกติที่ อาจจะทำให้แบบบางคนเสียชีวิตไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วเขาก็มีสถิติว่า หนึ่งคนในแปดคนที่เป็นโควิดเนี่ยเป็นโรคลิ่มเลือด นั่นก็แปลว่า เอ่อ ตัวโควิดเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับ โรคลิ่มเลือดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เลย คิดว่า มันไม่ใช่แต่เฉพาะแอสตราหรอกค่ะ แต่วัคซีนโควิดทุกตัว อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อโรค ลิ่มเลือดอยู่แล้ว แต่จากข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยก็เหมือนว่าคนไทยก็จะ วางใจกับ astra zeneca เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเขาก็ รับรองตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ต่างจาก ซิโนแวคนะคะซึ่ง ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็ยังไม่ยังไม่รับรอง ประสิทธิภาพเนี่ยผ่านเกณฑ์อยู่แต่มันปริ่มๆเกินไปอ่ะ ก็เลยยังไม่ รับรองให้ แต่ถ้าไปดูกันจริงๆแล้วอะค่ะ ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยของซิโนแวคนะคะในแต่ละประเทศเนี่ยก็ได้ผลของประสิทธิภาพออกมาเนี่ย แตกต่างกันไปคือค่อนข้าง vary มากๆนะคะ ดูเหมือนว่า ประเทศที่ เป็นแถบร้อนน่ะ ซิโนแวคอ่ะจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่ดี แปดสิบเก้าสิบ เลยอะค่ะ แต่คนไทยอะก็มี perception อยู่อย่างนึงว่าของของจีนเนี่ยมัน มักจะไม่มีคุณภาพก็เลยทำให้เราค่อนข้างกังวลกับซิโนแวคเมื่อต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยองค์การอนามัยโลกก็รับรองผลว่าเออโอเคมันพอฉีดไปแล้วสองเข็มเนี่ยประสิทธิภาพมันก็ใช้ได้อยู่นะ สอดคล้องกับที่หลายๆประเทศเขา ได้ ฉีดซิโนแวคไปนะคะแล้วก็ผลประสิทธิภาพในการติดเชื้อเนี่ยก็ก็มีตั้งแต่ห้าสิบจนเก้าสิบสี่เลยล่ะ แต่เรื่องของการป้องกันการป่วยหนักการเสียชีวิตเนี่ยก็แปดสิบถึงร้อยอะค่ะมีเพื่อนที่ ป่วยแล้วเขาก็ไปรับวัคซีนที่แรกเขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะต้องได้ฉีดแอสตร้าเซเนกาแน่เลยแต่พอไปแล้วคุณหมอให้ฉีดซิโนแวคเขาก็แบบเกิดนอยเกิดเครียดขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันจะเป็นอะไรไหมจริงๆแล้วคุณหมออ่ะเขาก็พิจารณา การที่จะฉีดวัคซีนอะไรให้กับใครเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบอ๋อ มีตัวไหนก็ฉีดไปเถอะเนี่ยนะคะ แต่เขาก็ดูคือซิโนแวคเนี่ยค่ะ จะในในช่วงแรกเนี่ยอาจจะมีข้อมูลว่าเฮ้ยแบบคนอายุน้อยเหมาะกว่าคนอายุเยอะเกิดเหมือนเหมือนแอสตราก็หลังจากนั้นมีการวิจัยเพิ่มขึ้นเขาก็อ่ะเออใช้ได้นะกับเด็กก็ได้กับผู้สูงอายุก็ได้อ่ะแต่ ข้อเสียของซิโนแวคเนี่ยก็คือต้องฉีดครบทั้งสองโดส ถึงจะมีประสิทธิภาพเต็มที่ แต่ข้อดีเนี่ยก็คือซิโนแวคเนี่ยเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม ผลข้างเคียงมันจะไม่ค่อยมี อ่า มันจะมีน้อยนะคะ เพราะว่า มันถูกใช้อ่ะ คือวัคซีนที่ผลิตกันทั่วโลกอ่ะ ก็ผลิตด้วยวิธีการเนี้ยมันนมนานแล้วอ่ะ ใช้กับคนมาไม่รู้กี่ยุคแล้วเงี้ยค่ะ อ่า นั้นเขาก็เลยค่อนข้างรับรองเรื่องของ ผลข้างเคียงว่ามันมีน้อย แม้ว่า ประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่าเจ้าอื่นๆนะนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังค่อนข้างปลอดภัยกับ หญิงตั้งครรภ์ กับคนที่มี ภูมิคุ้มกันบกพร่อง มีความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหมอเขาก็พิจารณาจากเรื่องพวกเนี้ย บางทีเขาก็ดูว่าเออเราเป็นโรคอะไรยังไง ก็ซิโนแวคอาจจะเหมาะกว่า เพราะว่าความเสี่ยงอาจจะมีน้อยกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ ทำให้เราก็ค่อนข้างวางใจได้นะคะ ว่าซิโนแวคมันก็น่าจะโอเคแหละ เคยคุยใน อี พี หนึ่งไปแล้วนะคะว่าซิโนแวคซิโนฟาร์มเนี่ยเขาใช้ฉีดกันที่เมืองจีนแล้วคนจีนเนี่ยเขามีความคิดเห็นอะไรยังไง อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าคนจีน ก็เขาอยู่ในนู้นเขาเลือกไม่ได้ เขาก็เลยแบบโอเคอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วคนที่ยังไม่กล้าฉีด เพราะว่ารู้ว่าวัคซีนมันผลิตมาเร็วแล้วมันไม่ค่อยปลอดภัยเนี่ย เขาก็ยังคงไม่ฉีดนั่นแหละค่ะ ด้วยความเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิมเนี่ย มันก็เลยทำให้เราก็ค่อนข้างที่จะวางใจได้นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย เพราะว่าถูกใช้กันมานานแล้วนะคะ อย่างที่สิงคโปร์เนี่ย เขาจัดสรรไฟเซอร์ให้ประชาชนฉีดฟรีเลย แต่ก็มีคนที่สิงคโปร์เนี่ยเรียกร้องว่าอยากจะฉีดซิโนแวคนะ ถึงจะแบบให้จ่ายเงินเองก็ไม่เป็นไร ฉันยอมจ่าย แต่ขอฉีดซิโนแวคไม่เอาไฟเซอร์ ก็ เอ่อ คือเขาเป็นคนจีนที่ ที่อยู่เมืองนอกอยู่แล้วนะคะ นั้นเขาก็ได้รับข้อมูลข่าวสารทุกอย่างแล้ว แต่คิดว่าเขายังคงเลือกซิโนแวคเพราะว่า ไฟเซอร์เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ไง มันก็เลย ไม่รู้เลยจริงๆอะว่า มันจะส่งผลอะไรยังไงกับร่างกายได้บ้างอะนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะแบบ เอ้ย เอา ฉันขอใช้เทคโนโลยีดั้งเดิมเนี่ย น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ มาถึงซิโนฟาร์ม ซิโนฟาร์มกับซิโนแวคเนี่ย ใช้เทคโนโลยีเดียวกัน ใช้เชื้อตายกับกรรมวิธีดั้งเดิมเหมือนกันทั้งคู่ แต่ซิโนฟาร์มดูเหมือนจะ ได้รับการรับรองเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยมากกว่าซิโนแวคนะคะ ก็อยู่ที่แบบ เจ็ดสิบเก้า ในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เหมือนกันเลยค่ะ สองอันนี้เพราะว่าก็ก็ผลิตมา <laughs> แบบเทคโนโลยีเดียวกันนะคะ ก็ดังนั้นอ่ะในการใช้หรือข้อดีข้อเสียต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันเปียบเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าที่บ้านเราเนี่ยก็ เชื่อมั่นในซิโนฟาร์มมากกว่าซิโนแวคไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตระกูลชินวัตรเขาฉีดซิโนฟาร์มกันหรือเปล่านะเลยทำให้คนไทยจำนวนหนึ่งก็แบบเฮ้ยโอเคอ่ะมันต้องดีแน่เลยเขามีทางเลือกฉีดอะไรก็ได้เงี้ยเขายังฉีดซิโนฟาร์มแสดงว่ามันมันต้องปลอดภัย ก็อย่างที่ว่าค่ะคิดว่าซิโนฟาร์มซิโนแวคเนี่ยน่าจะไม่ได้ แตกต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะก็ ย้อนไปดู อี พี เดิมได้นะที่พูดถึงซิโนฟาร์มกับซิโนแวคนะคะ มาถึงค่ายไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะคะที่เรา หลายคนอยากได้นักอยากได้หนาเพราะว่าประสิทธิภาพในการป้องกันโรคอ่ะมันสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะข้อดีเนี่ยก็คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะมันก็จะแบบเข็มเดียวก็เห็นผลละ แล้วคาดว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ดีนะคะ แต่ปัญหาก็คือมันเป็นเทคโนโลยีที่แบบใหม่เอี่ยมมากมันก็บอกผลข้างเคียงระยะยาวไม่ได้ ส่วนระยะสั้นเนี่ย ทุกยี่ห้อเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเหมือนกันทั้งนั้นนะคะคือคนที่เสียชีวิตเนี่ย หลังจากฉีดวัคซีนแล้วนะคะก็มีมาจากวัคซีนทุกแบรนด์นั่นแหละ อย่างที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ฉีดไฟเซอร์ให้กับประชาชนนะนะคะ แล้วก็ เอ่อก็มีคนที่ เสียชีวิตหลังจากฉีดไฟเซอร์ไปแล้วเนี่ยแปดสิบห้าคนก็อายุตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสองปี ก็จะเสียชีวิตจากอะไรที่เกี่ยวกับหลอดเลือดเกี่ยวกับหัวใจนี่แหละไม่มีใครที่ออกมาบอกได้ว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นเพราะวัคซีนโควิด เพราะว่ามันไม่ได้แบบ สามารถไปหาสาเหตุแบบชัดเจนได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ โดยส่วนตัวก็คิดว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าตัวโควิดน่ะ มัน สัมพันธ์กับหลอดเลือดอยู่แล้ว ที่อินเดียก็เสียชีวิตไปหลายคนเหมือนกันหลังจากฉีดไฟเซอร์นะคะ อย่างที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเออ เตรียมตัวจะจัด โอลิมปิก แต่ว่า ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยไม่ได้ลดลงเลย ก็สอบถาม เพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าโอ้ ไม่มีใครกล้าไปฉีดวัคซีนหรอกเออเพราะว่าเขาไม่มั่นใจคือแบบรัฐพยายามจะให้ไปฉีดนะ ส่งจดหมายมาเออไปฉีดเธอไปฉีดเธอแต่ว่าก็ไม่ได้ผลอะไรอะนะมันดูไม่ค่อยปลอดภัยอะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนอะนะคะ แล้ว ตัวไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่ง เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมันก็บอกผลข้างเคียงระยะยาวไม่ได้นะคะว่า เกิดฉีดวันเนี้ยไอ้มันดูแล้วมันไม่ได้ส่งผลอะไรจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ไปทำปฏิกิริยากับร่างกายแบบแล้วปีหน้าเราอาจจะป่วยอะไรที่มันมาเป็นเพราะฉีด ไฟเซอร์ก็ได้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ อืมทีนี้อันสุดท้าย johnson&johnson ก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ แอสตร้าเซเนกา นะคะดังนั้นก็ข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆก็ เหมือนเหมือนกันนั่นแหละประสิทธิภาพในการป้องกันโรคจะน้อยกว่าหน่อยคืออยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ ดังนั้นน่ะรวมๆแล้วนะคะ ตัวโควิดน่ะมันเกี่ยวกับ ลิ่มเลือดอยู่แล้วมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว ดังนั้นก็ ไม่น่าแปลกที่หากแบบหลังจากฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วเนี่ย อาจจะมีคนที่ มีเอฟเฟกต์ เกี่ยวกับลิ่มเลือดนะนะคะ แต่นอกเหนือจากนั้นนะคะข้อมูลทุกอย่างที่ที่ได้รับเกี่ยวกับวัคซีนแต่ละตัวค่ะ เอ่อ ต้องหาข้อมูลจากหลายๆที่แต่ยังไงในความคิดเห็นส่วนตัวค่ะก็คิดว่า ด้วยการที่เขาผลิตมารวดเร็ววิจัยมารวดเร็วคือเขาอะพยายาม พยายามทำอย่างดีที่สุดแหละคือเขาถึงมาบอกว่าเฮ้ยยังไงฉีดมันก็ดีกว่าไม่ฉีดคือ การ วิจัยมันอาจจะไม่ได้แบบ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ความเสี่ยงอะจากการที่รับวัคซีนแล้วจะเป็นอะไรไปมันก็ยังน้อยกว่าถ้า ถ้าเป็นโควิดแล้วอาการสาหัสรุนแรงเนี่ยเพราะเราก็จะเห็นว่าแบบมีคนเสียชีวิตไป เยอะมากรวดเร็วมากเลยอีกอย่างนึงเนี่ยในด้านของข้อมูลของ ของวัคซีนโควิดต่างๆเนี่ยจากหลายประเทศเนี่ย ต้องฟังหูไว้หูอะในความเห็นส่วนตัวนะคะเพราะว่า เออ บางทีอ่ะก็อดคิดไม่ได้ว่ามันอาจจะเป็นการ discredit กันเองของบางประเทศนะอย่างอ่าอย่างบางประเทศอย่างเงี้ย ก็ ไม่ไม่ถูกกับจีน <laughs> เกลียดจีนนะอะอย่าว่าแต่ว่าไม่ถูกเลย เกลียดจีนดังนั้นน่ะ ก็จะแบบฉันไม่ใช้ซิโนแวคซิโนฟาร์มอยู่แล้ว หรืออย่างบางตัวเนี้ยอะช่วงแรกก็จะมี เอ่อ ฝรั่งเศสมั้งที่แบบเฮ้ย ขอเบรกแบบแอสตราไปก่อนเพราะว่ามีผลวิจัยว่ามันน่าจะเกี่ยวกับลิ่มเลือดนู่นนี่เดี๋ยวเบรกการใช้ไปก่อนอะไรเงี้ยก็ ไม่รู้ว่าแบบ อาจจะเป็นการ discredit อังกฤษหรือเปล่าเพราะว่าแอสตราเป็นของอังกฤษนี่อ่าเขาแบบเป็นวิจัยร่วมกับทางออกซฟอร์ดใช่ไหม อังกฤษเองอ่ะก็มีการขอเบรกใช้ไฟเซอร์ช่วงหนึ่งก่อนไฟเซอร์เป็นของ อเมริกากับของที่ไหนนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นน่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ย ยังไงก็ฉีดดีกว่าไม่ฉีดอ่ะก็ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากแต่ว่าก็ ตรวจสอบข้อมูลบางอย่างเล็กๆน้อยๆก่อนไปด้วยอย่างแบบอ่ะเขาไม่ให้ออกกำลังกายหนักๆใช่ไหมคะหรือว่าถ้ามีประจำเดือนอย่างเงี้ยเอ่อ ก่อนหลังนิดหน่อยเนี้ยก็ไม่ให้ไปฉีดด้วยเพราะว่าผู้หญิงระหว่างมีประจำเดือนก็จะร่างกายก็จะแบบอ่อนแออ่อนเปลี้ยเพลียแรงอยู่แล้วเราฉีดมาแล้วเนี่ย ควรจะสังเกตอาการอะไรยังไงนะคะต้องสังเกต โอ้ต้องมีห้าวันเจ็ดวันนะนะคะ อืม แต่ถ้าคนไหนที่แบบกังวลและยังคงแบบพยายามหาข้อมูลอยู่ อาจจะต้องใช้ข้อมูลจากแบบหลายๆที่มากๆแล้วก็ฟังหูไว้หู เพราะ ข้อมูลตอนนี้มันแบบอะอย่างที่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นการ discredit กันหรือว่า บางทีก็อาจจะ ให้ข้อมูลที่มันแบบ ดูดีเกินจริงเพราะว่าอยากจะให้เราไป ฉีดวัคซีนกันเยอะๆก็ต้องเข้าใจนะคะว่ามันเป็นมหันตภัยร้ายแรงของโลกอ่ะเออเขาก็อยากให้มีภูมิคุ้มกันหมู่เยอะๆทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยจะได้กลับมาแบบ เดินหน้า move on กันได้นะคะอ่ะก็ก็เข้าใจแหละว่าบางทีก็เออข้อมูลมันอาจจะดูเป็นเชิงบวกหรือข้อมูลเชิงลบไม่ไม่มีออกมาเลยหรืออะไรเงี้ยอาจจะเห็นว่ามันก็จำเป็นที่จะต้อง ให้ข้อมูลในลักษณะนี้นะคะดังนั้นวันนี้ก็ขอแบบแชร์ข้อมูลรวมถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ